ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นที่น่าจับตามองไปแล้วนะครับสำหรับกีฬาเทควันโดครับที่กำลังจะเริ่มล่าเหรียญทองแรกในเร็วๆนี้นะครับมาดูโปรแกรมกันครับน้องเทนนิสจะลงบู๊รอบสิบหกคนว่ากันว่าวันเดียวรู้เรื่องเป็นไปได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันพร้อมเกาะติดสถานการณ์นะครับก่อนเกมนัดสำคัญในมวยสากลครับจันแจ่มเผยแล้วว่ามีไม้ตายโค่นนักมวยสุดดราม่าในการแข่งขันครั้งนี้อย่างอีมานเคลิฟคืออะไรและอีมานเคลิฟเองก็มาเปิดใจว่าเธอกำลังเจอกับสถานการณ์สุดเครียดนะครับพร้อมเบื้องหน้าเบื้องหลังของวิวกุลวุฒิวิทิตสารหลังประเดิมเหรียญเงินให้กับทัพนักกีฬาไทยแล้วก็ยังมีประเด็นสุดดราม่าเซอร์ไพรส์รวมไปถึงบัวขาวครับที่ไปโผล่ในการโชว์มวยไทยในโอลิมปิกด้วยนะครับคุณผู้ชมและแน่นอนช่วงเวลาสำคัญที่หลายคนจับตารอเมื่อไทยได้เหรียญเงินตอนนี้เราอยู่อันดับที่เท่าไหร่บิ๊กแชมป์มีคำตอบครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เรียกว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองแบบสุดๆเลยทีเดียวครับสำหรับความเคลื่อนไหวของนักกีฬาไทยในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ครับหลังจากที่เราเนี่ยสามารถบรรจุเหรียญเงินนะครับในตารางเหรียญรางวัลโอลิมปิกได้อย่างเป็นทางการจากกีฬาแบดมินตันของวิว กุลวุฒิวิทิตสารนะครับประเภทชายเดี่ยวได้สำเร็จเนี่ยคราวนี้ต้องเดินหน้ากันต่อเลยครับโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ผมพูดได้เลยครับว่าตอนนี้เข้าสู่โหมดทองแรกเร็วๆนี้แล้วครับโดยผมขอเปิดที่ประเด็นน่าจับตามองครับสำหรับกีฬาความหวังอันดับหนึ่งในการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นั่นก็คือเทควันโดนั่นเองครับล่าสุดครับมีข่าวยืนยันออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับการประกบสายนะครับโดยเฉพาะ ในการแข่งขันเทควันโด โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ไทยเราเนี่ย ส่งแข่งขันสามรุ่นนะครับ รุ่นของน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเนี่ยก็คือรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับ แล้วก็ยังมีรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงจากศศิการจันทองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็คือรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชายนะครับซึ่งก็คือหยูบัลลาเล่ากันแบบนี้เลยครับการลุ้นเหรียญรางวัลเนี่ยของการแข่งขันเทควันโดโอลิมปิกที่ปารีสนะครับจะ แข่งวันเดียวรู้ผลกันในทันทีนะครับซึ่งแน่นอนครับอัปเดตก็คือน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจของเราเนี่ย จะออกสตาร์ทรอบแรกนะครับก็คือในรอบสิบหกคนครับคุณผู้ชมโดยน้องเทนนิสเนี่ยจะไป รอพบผู้ชนะระหว่างติมอร์เลสเตกับโมร็อกโกนะครับนะในเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีต่อจากนั้นครับ สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสามนาทีผ่านรอบ สิบหก จะทะลุเข้าสู่รอบ แปด ซึ่งก็จะค่อยๆไต่ลำดับไปเรื่อยๆนะครับ รอบรองชนะเลิศ สามทุ่มยี่สิบเอ็ด ก่อนที่ จะชิงชนะเลิศนะครับใน ตีสองของวันที่ แปด สิงหาคมเลยคือจะรู้ผลทันทีเช่นเดียวกับหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงที่ก็จะออกสตาร์ทในรอบ สิบหก คนเจอกับสเปนนะครับแล้วก็จะค่อยๆไล่ไปหากสามารถเข้าถึงนัดชิงชนะเลิศได้เช่นเดียวกับใบเตยศศิกานั่นเองถือว่าน่าสนใจครับเพราะอย่างที่บอกว่า เทนนิสพนิพักษ์นะครับจะลงแข่งโอลิมปิกเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะเจ้าตัวประกาศยืนยันออกมาแล้วนะครับนี่จะเป็นการทิ้งทวนนะครับแล้วเธอเนี่ยโอ้โห ฟิตสมบูรณ์สุดๆมีการซ้อมลงอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยน่าจับตามองสุดๆครับแล้วก็น่าลุ้นมากๆเลยทีเดียวนะเดี๋ยวเรามารอชมและเชียร์น้องเทนนิสและก็น้องหยูนะครับรวมไปถึงอีกหนึ่งคนก็คือน้องใบเตยไปด้วยกันนั่นเองนะครับคิดว่าไทยเราจะได้เหรียญทองจากน้องเทนนิสหรือไม่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ นอกเหนือจากน้องเทนนิสแล้วครับหนึ่งนักกีฬาที่ตอนนี้มีเหรียญแต่ต้องสู้ต่อเพื่อลุ้นเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศนะครับหนีไม่พ้นนะ กีฬามวยสากลครับโดยเฉพาะบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งครับนักชกจากจังหวัดหนองคายจะลงแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเจอกับนักมวยดราม่าเจ้าปัญหาอย่างอีมานเคลิฟชาวแอลจีเรียโอ้โห ก่อนไฟนี้จะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะผมเอาข่าวของเคลิฟกันก่อนนะครับล่าสุดเนี่ย ข่าวความเครียดของเธอนี่มันไม่ธรรมดาจริงๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า ตัวนักมวยชาวแอลจีเรียเนี่ยออกมาเปิดใจนะครับหลังจากโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกรณีที่เธอมีเทสโตโรนสูงแบบเดียวกับผู้ชายแต่ได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ ไอ โอ ซี ให้ลงแข่งขันกับประเภทหญิงในปารีสเกมได้นะ ครานี้เนี่ยแรงกดดันมันมหาศาลโดนวิพากษ์วิจารณ์หนักจนถึงเธอเนี่ย ร่ำไห้เลยในรอบแปดคนนะแล้วเธอก็ออกมาเปิดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะออกมาขอร้องให้ทุกคนยอมรับกับผลที่ ไอ โอ ซี ตัดสินใจ เพราะมันกระทบต่อจิตใจของเธอเป็นอย่างมากนะมันกระทบหนักมากๆเลยทีเดียวนอกจากเคลิฟก็ยังมีหลินยู่ติงนะนักชกจากไต้หวันด้วยที่โดนประเด็นนี้และล่าสุดก็โดนคู่ต่อสู้ชูสัญลักษณ์ X เข้าไปใส่อีกนะก็เป็นการโหมกระหน่ำเข้าไปอีกนะครับจับสถานการณ์ตรงนี้เคลิฟค่อนข้างเครียดนะครับ นอกเหนือจากจะได้รับการอนุญาตจาก ไอ โอ ซี แล้วเนี่ยนอกนั้นเธอไม่ได้รับการยอมรับจากรอบข้างเลยนะครับแล้วที่สำคัญนะครับการถูกจับตามองในครั้งนี้ทุกครั้งที่เธอขึ้นชกเนี่ยโอ้โห กองเชียร์กองแบบแบบวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่า คนที่ได้รับอานิสงส์ครั้งนี้ไปเต็มๆก็คือนักมวยของเราครับอย่างจันแจ่มสุวรรณเพ็งเธอเนี่ยโดนหลายเรื่องเลยนะตั้งแต่ชนะตุรกีเป็นมือหนึ่งในการแข่งขันรุ่นนี้เนี่ยก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีเวเดียวกับเคลิฟหรือเปล่าอะไรทำนองเนี้ยแถมยังต้องมาเจอแฟนๆของเคลิฟจากแอลจีเรียนะครับตามจี้ตามไล่อีกอะไรทำนองเนี้ยนะครับความกดดันประเดประดังเยอะแยะมามากมายครับแต่ล่าสุดนะครับน้องบีก็ออกมาเปิดเผยเป็นที่เรียบร้อยเธอนี่พูดได้ดีมากนะครับ จันแจ่มบอกว่าก่อนชกกับเคลิฟเนี่ยหนูคิดว่าเขาก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากๆคนหนึ่งนะ หนูก็จะชกให้เต็มที่แหละ หนูกับโค้ชจะวางแผนแก้เกม ออกมาให้ได้มากที่สุดนะนี่คือการออกมาเปิดเผยไม้ตายของเธอ แล้วโอ้โหพอคำพูดนี้มันออกไปสู่ระดับสากลครับกลายเป็นที่พูดถึงเลยว่าโห หัวจิตหัวใจของจันแจ่มเนี่ยเป็นนักสู้จริงๆนะครับเหมาะกับสไตล์ของไทยนะคือไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแหละแต่เธอเองเนี่ยพร้อมที่จะสู้กับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้านั่นเองนะก็เรียกได้ว่าโอ้โหน่าจับตามองนะครับย้ำกันอีกรอบนะห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับสำหรับไฟหยุดโลกอีกหนึ่งไฟนะครับระหว่างจันแจ่มสุวรรณเพ็งกับอิมานคาลิฟที่จะชกกันในเวลา สามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับถ้าจันแจ่มชนะการันตีเหรียญเงินนะครับพร้อมรับเงินอัดฉีดเหนาะๆถึง สิบล้านสองแสนบาทจากภาครัฐและเอกชนทันที เดี๋ยวมาดูกันนะขอเพิ่มโปรแกรมอีกนิดนึงนะครับโปรแกรมก็ยังมีในส่วนของเรือใบดิกกี้ ไอ แอล ซี เอ เจ็ด อาทิตย์เกลโรมานิกแล้วก็ดิกกี้ ไอ แอล ซี เอ หก โฟเฟียเกลมอนโกโมรีจะแข่งขัน race เก้ากับ race สิบเวลา สิบสามนาฬิกาด้วยนะครับแล้วก็ยังมีคายบอร์ดฟูมิล่าคายจากเบน ยาพาจันทวันและก็ฟอร์มูล่าคายชายครับโจเซฟโจนาธานเวสตันชิงชัย race ที่เก้าถึงสิบสองเวลา สิบสามนาฬิกาด้วยนะครับนะเรียกว่าเดือดมากๆเลยทีเดียวแต่ก็ต้องมาพูดถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังที่กลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะในส่วนของวิว กุลวุฒิวิทิตสารนะครับจบภารกิจเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนก็แอบเศร้านิดนึงว่าพลาดเหรียญทองไปแต่เข้าใจได้ครับกีฬามีแพ้มีชนะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ตัวของวิวกุลวุฒิวิทิตสารเนี่ยออกมาเปิดใจนะครับหลังจากที่ไม่สามารถสู้กับทางวิกเตอร์เอ็กเซลเซนได้เลยนะครับวิวบอกว่าเกมที่แพ้กับเอ็กเซลเซนเนี่ยยอมรับแพ้ทั้งรูปเกมสมาธิในเกมคอร์ตเราเนี่ยสู้เขาไม่ได้เลยนะครับสำหรับโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เหรียญทองแต่ก็จะกลับไปพัฒนาและก็เพิ่มสไตล์ตัวเองให้สมบูรณ์แบบมากกว่านี้นี่คือสิ่งที่ตัวของวิวเนี่ยยืนยันออกมาครับและแน่นอนวิวก็ยังขอโทษคนไทยด้วยนะที่พลาดเหรียญทองในครั้งนี้แล้วจะขอฟิตร่างกายกลับมาแข่งขันอีกในอีกสี่ปีข้างหน้านั่นเองนะครับนี่คือความมุ่งมั่นของตัววิวกุลวุฒิวิทิตสารนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับเช่นเดียวกันก็คือประเด็นเรื่องของทีมปิงปองสาวไทยครับที่สามารถสร้างเซอร์ไพรส์นะ ล้มเอาชนะเจ้าภาพได้แบบสุดมันในรอบสิบหกคนสิบหกทีมนะครับเล่นประเทศทีมเนาะไปสามต่อสองครับกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ถูกพูดถึงในประเทศไทยกันแบบกว้างขวางเลยทีเดียวนะโดยเฉพาะในการชิงดำนะครับใน การแข่งขันระหว่าง จินนิพาเสวตบุตรกับชาลอตลูที่โหดวลกันถึงลูกถึงคนก่อนที่จะเป็นไทยที่เอาชนะไปได้นะสื่อต่างประเทศต่างประเทศเองก็เรียกได้ว่าโอ้โหตีข่าวนี้กันแบบมันเลยเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นเกมที่สนุกเร้าใจแล้วก็ลุ้นระทึกมากๆเลยทีเดียวครับทั้งนี้ครับยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมกับประเด็นเรื่องของการโปรโมทมวยไทยกลางปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับวันแรกนี่คึกคักเลยเพราะว่าได้บัวขาวครับแม่เหล็กตัวดึงต่างชาติเนี่ยโหงานเข้าชมทะลักเลยนะครับเพราะว่าเห็นกีฬามวยอยากเห็นกีฬามวยไทยเนี่ยบรรจุในการชิงชัยโอลิมปิกเกมนะครับซึ่งโหงานนี้บอกเลยว่าได้รับอานิสงส์เยอะมากๆเลยนะสำหรับทัพนักกีฬาไทยของเรานะครับโดยมีรายงานว่าโหชาวต่างประเทศเนี่ยให้ความสนใจโดยเฉพาะที่ฝรั่งเศสเนี่ยโหยิ่งเห็นบัวขาวมาแสดงโชว์ไหว้ครูมวยไทยความรู้สึกก็รู้สึกโอ้โหมัน น่าจะมีการแข่งขันมวยไทยในโอลิมปิกอะไรทำนองนี้เลยทีเดียวนะก็ถือว่าเป็นงานที่ได้รับการพูดถึงกันเป็นวงกว้างเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ อ่ะมาปิดท้ายถึงช่วงเวลาสำคัญกันแล้วนะครับกับสรุปตารางเหรียญนะครับอันดับหนึ่ง ยังเป็นจีนนะครับเหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญทอง สิบเจ็ด เงิน สิบสี่ เหรียญทองแดงอันดับสองสหรัฐอเมริกาครับสิบเก้าเหรียญทอง ยี่สิบเก้า เหรียญเงิน ยี่สิบเจ็ด เหรียญทองแดงอันดับสามออสเตรเลียครับสิบสามเหรียญทอง สิบเอ็ด เหรียญเงิน แปด เหรียญทองแดงอันดับสี่เป็นฝรั่งเศสครับสิบสองเหรียญทอง สิบห้าเหรียญเงิน สิบแปด เหรียญทองแดงอันดับห้าเป็นสหราชอาณาจักรครับสิบเอ็ดเหรียญทอง สิบสามเหรียญเงิน สิบเจ็ด เหรียญทองแดงและแน่นอนสำหรับใครหลายคนที่รอว่าไทยมาหรือยังมาแล้วครับตอนนี้ไทยเกาะกลุ่มท็อปห้าสิบของโลกนะครับหลังประเดิมคว้าเหรียญเงินนะครับในกีฬาประเภทแบดมินตันชายเดี่ยวจากวิวกุลวุฒิวิทิตสารนั่นเองครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้ทองแรกกำลังมาในเร็วๆนี้นะครับทั้งจากน้องเทนนิสที่จะแข่งขัน ในกีฬาเทควันโดแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นเหรียญจากจันแจ่มที่จะปะทะกับเคลิฟนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ยังมีอีเวนต์อย่างยกน้ำหนักให้ได้จับตามองและก็อีกหลายๆกีฬาที่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ต่อจากนี้มาดูกันนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับและก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ครับก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ